เวลาที่แม่ฝึกเทคนิคการหายใจครูอ้อจะย้ำเสมอนะคะว่าคุณแม่หายใจสำหรับคนสองคน เพราะฉะนั้นยิ่งเราฝึกหายใจลึกเท่าไหร่ช้าเท่าไหร่ ก็มีผลดีทั้งต่อตัวคุณแม่และลูกในครรภ์โอเค อันที่สองท่าโยคะสำหรับคนท้อง บางท่าเราทำได้ใกล้เคียงกับคนที่ไม่ท้อง แต่หลายๆท่าครูอยากให้หลีกเลี่ยงไปเลย เช่น ถ้าใครที่เคยฝึกครูคะหนูเคยฝึก headstand มาก่อน หนูเคยฝึก handstand มาก่อน หนูเคยฝึกท่า inversion หนูเคยฝึกแบบว่าท่า abs นู่นนี่นั่น ช่วงตั้งครรภ์ครูอ้อขออนุญาตให้หลีกเลี่ยงเก็บไว้ก่อน ค่อยเอาไปฝึกไอ้ท่าแฟนซีต่างๆ ค่อยไปฝึกหลังจากที่คลอดน้องเสร็จ เพราะเชื่อเหลือเกินว่าคนที่ฝึกโยคะคนท้องนะคะมีความตั้งใจไม่ว่าจะเป็นหนูอยากจะลดอาการปวดต่างๆในช่วงตั้งครรภ์ของครู บางคนตั้งใจสุดๆว่าหนูอยากจะคลอดธรรมชาติค่ะ หนูเลยเลือกที่จะฝึกโยคะคนท้อง บางคนตั้งใจอ่ะหนูจะผ่าคลอดแล้วครู แต่ว่าหนูอยากให้ร่างกายหนูฟื้นตัวได้เร็วขึ้นหลังคลอด แต่ละคนมีเหตุผลมีปัจจัยแตกต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้คลาสโยคะคนท้องครูอ้อแตกต่างคือ หน้าที่ครูคือเพิ่มพลังบวกให้กับคุณแม่และหนูน้อยในครรภ์นะคะ ทั้งตัวแม่กิฟต์แม่ออนเองแล้วก็ลูกของแม่กิฟต์ลูกของแม่ออนนะจ๊ะ มาขออนุญาต ฝึกโยคะคนท้องสิ่งหนึ่งถ้าเราจะเริ่มจากท่านั่ง แม่เมื่อเข้าสู่ในไตรมาสที่2แม่ยังแบบรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็นั่งสบายสบายแบบบนโซฟาบนพื้นได้เนาะอ้อจะแนะนำให้คุณแม่หาเบาะหนาๆเนี่ยค่ะอย่างอ้อใช้เบาะนั่งสมาธิ หรือแม่จะหาผ้าขนหนูหนาๆก็ได้ แล้วมาลองใต้กระดูกก้นนั่งแบบนี้ เพราะสังเกตเลยว่าเมื่อเรานั่งแบบนี้ปุ๊บสะโพกของเราเปิดเรียบร้อยง่ายปะแล้วสะโพกเปิดนะคะ หรือ hip opening เนี่ยช่วยให้การคลอดง่ายขึ้นโอเค อันที่สองท่าเนี่ยช่วยให้หลังของเราอยู่ในท่าตั้งตรงมากขึ้น เวลาที่ฝึกเทคนิคการหายใจ มันก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น มาพูดถึงเรื่องของการหายใจ ขอบอกเคล็ดลับเลย เพื่อให้คุณแม่เตรียมพร้อมแต่เนิ่นๆ คุณแม่เบ่งหนูน้อยตอนหายใจออก ดังนั้นถ้าแม่เห็นตามทีวี ตามหนังตามละคร หรือเคยเห็นพยาบาลแบบเฮ้ยหรือใครสักคนพูดแบบว่าเนี่ยนะตอนที่เบ่งทางคลอดอะพยาบาลจะนับ 1 2 3 4 5 ไปถึง 10 นั่นแปลว่าเขาจะนับตอนที่คุณแม่หายใจออกนะคะท่าก็จะเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้แต่ในความเป็นจริง การคลอดควรเป็นสิ่งที่สวยงามสงบและผ่อนคลายดังนั้น เทคนิคการหายใจ ที่ถูกต้องถ้าในภาษาอังกฤษเลยนะคะถือว่าเป็น game changer เลยเป็นตัวที่ทำให้การคลอดของคุณแม่เต็มไปด้วยความสวยงามและง่ายขึ้นมาฝึกเทคนิคการหายใจที่เรียกว่า sectional breathing ปอดของเรามีทั้งหมด3ส่วน ปอดส่วนบนปอดส่วนกลางแล้วก็ปอดส่วนล่างเนาะคราวนี้เทคนิคที่ช่วยให้แต่ละช่วงปอดของเราทำงานได้ง่ายขึ้นในเชิงของโยคะเราเรียกว่าเป็น gesture หรือมุตรานั่นเองอันนี้คือนมัสการมุตราสวัสดีค่ะนี่คือสิ่งที่เราใช้กันบ่อยๆคำว่ามุตรานะคะคือการที่ใช้มือเป็นสัญลักษณ์เพื่อให้จุดแต่ละจุดในร่างกายของเราประสานงานกันทำงานเป็นหนึ่งเดียวดังนั้น gesture มุตราสำหรับเทคนิคการหายใจเรียก sectional breathing นะคะเริ่มเลยขอมือ ใช้ปลายนิ้วชี้ แตะตรงโคนปลายนิ้วโป้ง ปลายนิ้วชี้แตะตรงปลายนิ้วโป้งแบบนี้นะคะแล้วคุณแม่ผ่อนคลายฝ่ามือของเราจะคว่ำจะหงายที่ตรงหน้าตักแล้วแต่คุณแม่เลย หายใจเข้าผ่านรูจมูกทั้งสองข้าง หายใจออกเป่าลมออกผ่านปาก เบาๆช้าๆมาครบแล้วแม่ๆหายใจเข้าผ่านรูจมูกทั้งสองข้าง หายใจออกเป่าลมออกผ่านปากเบาๆช้าๆเพื่อให้คุณแม่เห็นภาพได้ชัดขึ้นเดี๋ยวครูอ้อขอนั่งใกล้ๆโอเค ว้า เมื่อกี้ท่านี้เนาะ นิ้วชี้แตะปลาย นิ้วโป้ง คราวนี้เปลี่ยนบ้าง นิ้วชี้นะคะแตะข้อที่2ของนิ้วโป้ง แล้วลองสังเกตดูว่า ถ้าคุณแม่หายใจลึกๆตอนนี้ ส่วนไหนของร่างกายเราขยาย ถ้ารู้สึกดีๆก็คือตรงทรวงอกเนาะตอนนี้ปอดเราเริ่มขยายมากขึ้นนั่นแปลว่าลูกของเราและคุณแม่ได้รับออกซิเจนมากขึ้นครูอ้อขออีก3รอบนะคะเหมือนเดิมนะคะหายใจเข้าทางจมูก หายใจออก เป่าลมออกผ่านปาก อีกรอบนะคะ ค่อยๆผ่อนคลาย คราวนี้ปอดส่วนบน ปอดส่วนกลาง ขยายได้รับออกซิเจนมากขึ้น แต่แน่นอนเราต้องการให้ปอดส่วนล่างได้ทำงานด้วย เพราะฉะนั้นคุณแม่น่าจะเดาถูก นิ้วชี้แตะตรงโคนนิ้วโป้ง อันนี้คือวายุมุตรา เป็นท่าที่เราอาจจะเคยเห็นโยกีในอินเดียหลายคนทำท่านี้ เหมือนเดิมนะครับ หงายมือคว่ำมือแล้วแต่คุณแม่ แต่สังเกตไหล่ของอ้อนะ บางทีบางคนตั้งใจมากเกินไป พอครูหนูอยากหายใจลึกๆช้าๆผ่อนคลายนะจ๊ะ ผ่อนคลายหัวไหล่ คราวนี้ลองสังเกตลมหายใจว่าลึกลงหรือเปล่า หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าผ่านรูจมูกทั้งสองข้าง หายใจออกเป่าลมออกผ่านปาก เบาๆช้าๆ แม่จะค่อยๆสังเกตนะคะว่าลมหายใจออกของเรา จะยาว และช้ากว่าการหายใจเข้า ครูขออนุญาตนับนะ หายใจเข้า 2 3 4 ออก 6 5 4 3 2 1 เข้า 2 3 4 ออก 7 6 5 4 3 2 1 เข้า 2 3 4 ออก 8 7 6 5 4 3 2 1 นับในใจกันดู หายใจเข้านับ 4 วิ หายใจออกนับ 8 วินาที เข้า 2 3 4 ออก 2 3 4 5 6 7 และคุณแม่ค่อยๆนะคะ กลับมาหายใจเป็นปกติของเรา แปลว่าอะไร ถ้าบางครั้งการหายใจของเราจะตื้นบ้าง จะสั้นบ้าง ถือว่าเป็นเรื่องปกติ เมื่อกี้เราฝึกเทคนิคการหายใจไปแล้ว 2 เทคนิคการหายใจ เทคนิคแรก sectional breathing ฝึกการหายใจให้ปอดส่วนบน ส่วนกลาง ส่วนล่างทำงานผ่านการใช้ hand gesture จากปลายนิ้วมือ ลองทำสัก 3 การหายใจ นิ้วชี้ตรงข้อที่ 2 ของนิ้วโป้ง 3 การหายใจ แล้วค่อยๆลงมาที่นิ้วชี้แตะที่ตรงโคนนิ้วโป้ง แล้วฝึกหายใจอีก 3-5 การหายใจ เทคนิคที่ 2 ที่ครูใช้เมื่อกี้คือ counting breathing ก็คือการหายใจแบบนับ แต่สังเกตเนาะ หายใจเข้าครูนับ 4 หายใจออกครูค่อยๆให้ยาวขึ้นจาก 6 วิเป็น 7 วิเป็น 8 วิ มีความหมายเสมอ เพราะเมื่อกี้ที่คุณแม่ฝึกหายใจนะคะ เข้านับ 4 ออกนับ 8 อยู่ที่ประมาณถ้าคุณแม่ทำ 4 รอบ คือประมาณ 48 วินาที หรือ 1 ช่วงของการบีบรัดของมดลูกในช่วงที่แม่เจ็บครรภ์คลอด เพราะฉะนั้นทุกเทคนิคที่ครูอ้อจะสอนคุณแม่ แม่จะนำไปใช้ได้จริงในช่วงเจ็บครรภ์คลอด เช่นเดียวกันเหมือนเดิมครูหนูเลือกผ่าคลอดบอกเป็นอย่างเพราะครูบอกเหมือนเดิม เมื่อกี้ที่ครูบอกแม่อ่อนไปมาว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากลัวกังวล หลายๆคนก็กลัวกังวลในเรื่องการผ่าคลอด กลัวกังวลปุ๊บเกิดอะไรขึ้น อะดรีนาลีนในร่างกายหลั่งเนาะไอฮอร์โมนเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่า ตรงปลายนิ้วมือปลายเท้าคือแบบเลือดมันสูบฉีดแบบดีเวอร์ แต่ในความดีเวอร์คือเลือดกับออกซิเจนหรือพลังชีวิตดันเดินทางไปที่ตรงมดลูกและลูกในครรภ์ของเราน้อยลง ซึ่งมีผลต่อการผ่าคลอดด้วยนะคะ ดังนั้นยิ่งแม่ฝึกผ่อนคลายมากเท่าไหร่ ก็เป็นเรื่องดีต่อตัวคุณแม่และลูกในครรภ์มากเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นในช่วงตั้งครรภ์จนไปถึงช่วงคลอดและหลังคลอดเลย สองเทคนิคก็พอสำหรับการหายใจวันนี้